ไม่ไม่ต้องรีบครับ มันไม่ได้นานเนี่ยบางคนยังไม่ได้ติดเชื้อ ข้าวหอไปตรงนั้นขอกุ้งมาทางนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ใช่ นี่เต็งเหรียญทอง
ใหญ่แปะอกไว้เลยค่ะป้า อันใหญ่แปะอกไว้เลยนะจ๊ะ แล้วเดินตามไปเลยจ้า
จะได้ที่เหมาะมากนะ เนี่ยชุดตรวจเราของท่านอำเภอได้มาพันหนึ่งหาให้แล้วใช่ไหม แล้วก็ถ้าสมมติว่าท้องถิ่นไหนจะซื้อเพิ่ม ก็ซื้อเพิ่มในในในตัวเองเนี่ยมันก็จะได้ เบิกจ่ายได้อยู่แล้วนี่ใช่ไหมอยู่แล้ว สมมตินะ ทางคณะพวกเราก็จะ เอาไว้บัตรมารับผิดชอบเขตนี้ เพราะงั้นก็แสดงว่าคนที่มาตรวจกับเราพอได้ผลบวกก็รอผล พอรอผลก็ได้เอ็กซเรย์ได้เอ็กซเรย์เนี่ยหมอก็ให้ฟาวิได้เลยไหม ถ้าพรุ่งนี้ได้เอ็กซเรย์ แล้วก็ แพทย์ก็วินิจฉัยเลยแล้วก็จ่ายฟาวิเลยอ่าอย่างเราจ่าย มันถึงจะทันการเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนไข้จะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนสีมาจะมายุ่ง ที่คูคตเนี่ยก็จัดระบบได้ดีนะฮะอันที่หนึ่งก็คือผู้ที่มาตรวจเนี่ยทางเทศบาลก็เลือกเอาผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงที่เรียกว่า high risk พอมาตรวจเสร็จเนี่ยทางเทศบาลก็วางแผนว่าพรุ่งนี้จะประสานกับ โรงพยาบาลประชาธิปัตย์เอ็กซเรย์เพื่อที่จะ ดูว่าปอดเป็นยังไงมั่งเมื่อเอ็กซเรย์เสร็จเนี่ยก็จะ ขอให้แพทย์ได้จ่ายยาซึ่งได้ประสานการจ่ายยาแล้วว่าจะจ่ายฟาวิได้โดยการจ่ายของแพทย์ซึ่งระบบนี้เนี่ยก็ได้แนะนำให้ท่านนายอำเภอขยายผลในทุกท้องถิ่นเมื่อเป็นอย่างนี้ก็จะจำกัด บริเวณของผู้ติดเชื้อได้หลักการก็คือชุดตรวจองค์กรปกครองท้องถิ่นไหนที่มีศักยภาพก็ซื้อชุดตรวจอันที่สองก็คัดเลือกคนที่มีสัมผัสเสี่ยงสูงมาตรวจก็จะก็จะได้เป้าแล้วอันต่อไปก็คือถ้าจำเป็นจะต้องเอ็กซเรย์ก็ถ้าหากว่าโรงพยาบาลคิวแน่นก็ขอให้ใช้รถเอ็กซเรย์ที่จัดหาจะหาโดยเอกชนโรงพยาบาลเอกชนหรือว่า ของรัฐอื่นเพื่อที่จะให้ทันเมื่อทันก็จะทำให้อัตราการติดเชื้อความรุนแรงเราจะได้รักษาได้ทันซึ่งรูปแบบนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่นำไปขยายผลให้ที่อื่นได้ปฏิบัติในทำนองเดียวกันครับน้องประชาชนที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับทุกวันนี้ทุกองค์กรปกครองท้องถิ่นมีแนวปฏิบัติแล้วก็ขอให้ช่วยกันคิดช่วยกันทำ องค์กรปกครองท้องถิ่นสามารถที่จะซื้อชุดตรวจได้ร่วมกับของกระทรวงสาธารณสุขได้นะครับอันที่สองก็คือการเอ็กซเรย์เพื่อดูผลปอด ถ้า รถเอ็กซเรย์ของโรงพยาบาลคิวแน่นก็องค์กรปกครองท้องถิ่นสามารถที่หาได้ ก็จะทำให้การดูฟิล์มดูปอดของคนไข้ทันตามกำหนดระยะเวลา อันต่อมาก็คือการให้ยาทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขก็ได้สั่งการไปทุกโรงพยาบาลแล้วว่าสามารถที่จะจ่ายฟาวิได้ให้ทันกับพี่น้องประชาชนที่ต้องการ เมื่อเราทำครบระบบอย่างนี้ ผู้ป่วยสีเขียวก็จะสามารถพักรักษาตัวที่บ้าน ส่วนผู้ป่วยสีเหลืองก็จะไปโรงพยาบาลสนาม สีส้มสีแดงก็จะเข้าสู่ระบบโรงพยาบาลของรัฐ เมื่อจัดอย่างนี้แล้ว พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะมั่นใจในระบบสาธารณสุขครับ
นี้ทางเทศบาลเมืองคูคตร่วมกับเทศบาลเมืองสำสามแก้วนะครับ ก็คือเราก็มีนโยบายก็คือว่า จะต้องมาตรวจกลุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ ตอนนี้เราก็เลย มามีการตรวจ antigen test นะฮะเพราะว่าเป็นการตรวจแบบใหม่นะฮะเพราะว่าตอนนี้จะเราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองคูคตของเรา เทศบาลเมืองคูคตของเราเนี่ยมันจะมีทั้งสองเทศบาลนะฮะมีเทศบาลเมืองลำสามแก้วและเทศบาลเมืองคูคตนะครับเพราะเราจะแยกโซนออกมาเลย เพราะว่าประชากรเรามันมากและหนาแน่นและร่วมกับโรงพยาบาลประชาธิปัตย์และอำเภอลำลูกกา นะครับ มีนโยบายก็คือว่า เราจะตรวจทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะครับทุกท่านนะฮะ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ใส่แมส เจลล้างมือแอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้ง ถ้าท่านที่ใดยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ขอให้ไปฉีดเพื่อลดกลุ่มเสี่ยงนะครับเพราะว่าด้วยความรักและความห่วงใยจากเทศบาลเมืองคูคตและเทศบาลเมืองลำสามแก้วนะครับขอบคุณมากครับ